พี่เนี่ยมีความผูกพันกับผ้าเนี่ยมาตั้งแต่เด็กก็เลยทำให้เกิดแรงบันดาลใจในการที่จะมาสานต่อการทำแบรนด์ SUNTREƎ โดยมีแนวคิดว่าเราอยากจะสื่อสารผ้าทอของไทยพวนบ้านหาดเสี้ยวให้ถึงกับคนรุ่นใหม่ก็เลยปรับเปลี่ยนแบรนด์ขึ้นใหม่ใช้คำว่า SUNTREƎ เราก็เปิดเป็นศูนย์การเรียนภูมิปัญญาไทยเพื่อต่อยอดสืบสานผ้าไทยพวนให้มันคงอยู่ตลอดไปค่ะ แบรนด์เริ่มแรกคือ SUNTREƎ รวมกลุ่มของคนทอผ้าที่เป็นกลุ่มชาติพันธุ์ไทยพวนเข้าเป็นกลุ่มหัตถกรรมพื้นบ้านโบราณหาดเสี้ยวเกือบสองร้อยปีแล้วที่เรายังคงอนุรักษ์กันอยู่เราก็พยายามจะสืบทอดปรับเปลี่ยนแบรนด์ขึ้นใหม่เพื่อให้ทันสมัยมากขึ้นเลยใช้คำว่า SUNTREƎ สื่อความหมายถึงการเป็นไทยพวนรุ่นที่สามผ้าไทยมันดูแลยากเป็น formal เท่านั้นเราอยากให้ผ้าไทยใส่ได้ในชีวิตประจำวันพอเราทำออกมาแล้วมันใช้งานได้จริงเราก็รู้สึกว่ามันตอบโจทย์ผ้าไทยได้อีกมุมมองหนึ่งค่ะ SUNTREƎ เราก็ไปจดแจ้งเรื่องของการเป็นภูมิปัญญาไทยว่ามีเก้าลายโบราณที่เป็นมรดกทางวัฒนธรรมของคนไทยพวนนะคะในสมัยเดิมที่เราทำแบรนด์ SUNTREƎ ส่วนใหญ่ผ้าที่เราขายคือผ้าตีนจกซึ่งเป็นผ้าแบบดั้งเดิมเสื้อผ้าที่เป็นแบบลักษณะอัดกาวซึ่งดูเป็นทางการปัจจุบันที่กลับมองว่าอยากให้ทุกคนสามารถใส่ผ้าไทยได้เป็นเรื่องของการออกแบบเสื้อผ้าให้มันมีความร่วมสมัยเป็นยูนิเซ็กซ์มีเดรสเป็น blazer มีหมวกเป็น iPad case โดยใช้เทคนิคเดิมก็จะเป็นสามเทคนิคที่เราอยากจะสานต่อเอกลักษณ์ของผ้าทอไทยพวนถึงคนรุ่นใหม่เทคนิคแรกคือการจกเทคนิคที่สองก็คือการยกตะกออีกอันนึงก็คือเข็น ลายที่นิยมแล้วก็มีไปออกงานที่ต่างประเทศด้วยคือลายบูสเป็นลายกราฟิกที่มันซ้อนสีกันอยู่เพื่อให้มองเห็นเป็นมิติมากขึ้นพี่ว่าเป็นการสืบทอดภูมิปัญญาอีกรูปแบบหนึ่งโดยการนำเสนอลวดลายใหม่เพื่อให้คนรุ่นใหม่ได้เข้าถึงค่ะ เราก็ยังเป็นศูนย์การเรียนภูมิปัญญาไทยด้วยโดยมีแม่สุนทรีวิชิตนาคนะคะซึ่งเป็นครูภูมิปัญญาไทยดูแลมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบหก มีกิจกรรมของการท่องเที่ยวด้วยให้นักท่องเที่ยวได้มีส่วนร่วมฝึกทอผ้าแล้วก็ทำพวงกุญแจจากเศษผ้าที่เหลือจากการตัดเย็บมาทำให้เกิดประโยชน์ สิ่งที่เราไม่หยุดแล้วก็พยายามพัฒนาเพื่อให้สินค้ามันสามารถที่จะขายได้เรื่อยๆก็จะเป็นการพัฒนาร่วมกันระหว่างชุมชนกับเราเพื่อที่จะให้ชุมชนมีรายได้ด้วยแล้วก็เราอยากจะสานต่อถึงคนรุ่นใหม่ได้เข้ามาเรียนรู้มากขึ้นก็จะเกิดความยั่งยืนในชุมชนว่าภูมิปัญญานี้มันไม่ได้สูญหายไป